I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือยืนยันว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้มาร่วมทีม หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีข่าวหลุดลอดออกมาว่าณตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นกำลังมองหาโอกาสในความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับคิเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าหลังจากที่ตัวของกองหน้ารายนี้กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดและสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรเลยว่าสุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้จะเลือกย้ายซบทีมไหนกันแน่แต่ที่แน่ๆก็คือเอ็มบัปเป้จะไม่ต่อสัญญาและอยู่ค้าแข่งกับเปแอสเชอีกต่อไปแล้วดังนั้นณตอนนี้สื่อหลายสำนักต่างก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของเอ็มบัปเป้กันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าสุดท้ายแล้วยอดกองหน้ารายนี้จะเลือกย้ายซบทีมไหนกันแน่ โดยก่อนหน้านี้ครับก็มีรายงานว่าเอ็มบัปเป้ต้องการค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ สามสิบห้า ล้านยูโรและเป็นเงินเดือนที่หักภาษีแล้ว และตามรายงานก็อ้างว่าก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดก็เคยเสนอโบนัสค่าเซ็นสัญญาร่วมกับทีมแบบฟรีค่าตัวจำนวนหนึ่งร้อยล้านยูโรให้กับเอ็มบัปเป้แบบฟรีๆด้วยซึ่งทำให้เชื่อได้ว่าเอ็มบัปเป้นั้นครับก็น่าจะต้องการเงินค่าเซ็นสัญญาจำนวนดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันกับต้นสังกัดใหม่โดยล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของดันแคนคาสเซิลนักข่าวชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมา รายงานข่าวแบบสดๆร้อนๆนะครับว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างก็กำลังให้ความสนใจ ในความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมโดยทั้งสองทีมนี้นะครับเริ่มสำรวจพารามิเตอร์ทางด้านการเงินและกฎหมายการกีฬาสำหรับดีลนี้เอาไว้แล้วโดยเชื่อว่าเมื่อช่วงเข้าสู่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมแล้วแล้วก็ทางลิเวอร์พูลนะครับและอาร์เซนอลนั้นจะเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการกับเอ็มบัปเป้เพื่อทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในเดี๋ยวนี้ตามที่ตัวของเอ็มบัปเป้นั้นต้องการและอีกสายข่าวชื่อดังอย่างลูซิกทานซี่นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากเลอปาริเซียงก็ได้ออกมายืนยันคำพูดของดันแคนคาสเซิลโดยให้สัมภาษณ์ผ่านทางทอล์กสปอร์ตโดยเขากล่าวว่า ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับกำลังมีโอกาสที่ดีอย่างแท้จริงในการเซ็นสัญญากับคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจมาเป็นระยะเวลานานแล้วตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่กับโมนาโกและทางเจอร์เก้นคล็อปเองก็เคยพูดคุยชักชวนนักเตะรายนี้ให้มาร่วมทีมโดยตรงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อในอดีตซึ่งเรื่องนี้สามารถยืนยันได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเอ็มบัปเป้กับลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปนั้นมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันซึ่งนั่นทำให้ดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริง และการที่ณตอนนี้เรอัลมาดริดยืนยันว่าพวกเขาไม่มีความคิดที่จะคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมอีกต่อไปแล้วทำให้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้แต่ถึงนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้ตามที่ตัวนักเตะรายนี้ต้องการได้หรือไม่ สำหรับข่าวนี้ทางทีมงานแอดมินต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าการประเมินโอกาสจากนักข่าวที่ดังและมีความน่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรานั้นยังนิ่งและไม่มีข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้เลยแม้แต่น้อยดังนั้นต้องแยกประเด็นข่าวให้ออกด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้และอย่าเพิ่งไปคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมนะครับเพราะมันยังไม่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่ยากอีกด้วยที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงนะครับ ลิเวอร์พูลหวนกลับมาพุ่งเป้าที่จริงจังไปที่เคเฟนตูรามอีกครั้งและยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเรียบร้อยแล้วด้วยสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับรายใหม่เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้หลังจากที่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นรู้แล้วนะครับว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ตอบโจทย์และยังมีข้อผิดพลาดออกมาให้เห็นเป็นประจำในฐานะกองกลางตัวรับในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่เดียวกันในทีมของอังรากองกลางของฟูมิเนเซ่นั้นก็ดูเหมือนว่าข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับผู้เล่นรายนี้ก็เงียบลงไปแล้วฉะนั้นทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายต่างตั้งข้อสังเกตว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลนั้นจะคว้าตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่และจะเป็นใครกันแน่โดยล่าสุดนะครับก็ได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของตุโตจูเว่ซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของสโมสรยูเวนตุสก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางสโมสรยูเวนตุสนั้นมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะคว้าตัวเคเฟนตูรามกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรนีสให้ย้ายมาค้าแข้งในลีกเกาโชเซียอิตาลีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยทางยูเวนตุสนั้นพร้อมที่จะทุ่มค่าตัวจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้แต่ถึงนั้นก็ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของเคเฟนตูรามอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็พร้อมจะร่วมวงไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางยูเวนตุสซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้สถานการณ์การย้ายทีมของเคเฟนตูรามก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในทันทีโดยลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเคเฟนตูรามกองกลางตัวรับในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยในตอนนั้นลิเวอร์พูลก็กำลังแสดงความสนใจที่จริงจังในเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วตัวของเคเฟนตูรามนั้นได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมทีมชาติและต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานนับเดือนซึ่งถือได้ว่ากว่าจะหายอาการบาดเจ็บกลับมาก็ไม่ทันก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลงนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นจำใจที่จะต้องถอนตัวออกจากดีลนี้ในทันทีและหันไปคว้าตัววาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมในฐานะกองกลางตัวรับรายใหม่ของทีมนะครับ โดยทางด้านตุโตจูเว่ก็ยังอ้างต่อไปว่าลิเวอร์พูลนั้นพร้อมทุ่มเงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมของกองกลางรายนี้เช่นเดียวกัน แต่ถึงนั้นก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรนี้นั้นยังไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวเคเฟนตูรามออกจากทีมไปในช่วงกลางฤดูกาลเพราะต้องการให้นักเตะอยู่ไล่ล่าความสำเร็จกับทีมต่อไปอย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมของเคเฟนตูรามนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่ถึงนั้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลเมื่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปที่สโมสรนี้ตามที่ตกเป็นข่าวณตอนนี้แล้วก็ทางสโมสรนี้นั้นจะยอมใจอ่อนและปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลหรือไม่ เจอร์เก้นคล็อปเรียกร้องให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเข้ามาชมเกมในสนามเยอะๆเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมให้กับผู้มาเยือน เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาปลุกเร้าแฟนบอลของทีมตัวเองก่อนเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือน แอล เอ เอส เคลินในค่ำคืนนี้นะครับโดยทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นอยากเห็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้ามาชมเกมนัดนี้แบบล้นสนาม และส่งเสียงเชียร์ให้ดังกระหึ่มที่แอนฟิลด์เพื่อให้สนามแห่งนี้เป็นค่ำคืนยุโรปอย่างแท้จริงและถือได้ว่าเป็นการแสดงให้ทีมเยือนได้เห็นว่าสนามแอนฟิลด์นั้นมีมนต์ขลังมากแค่ไหน โดยณตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับเป็นทีมนำของกลุ่ม เอ โดยเก็บไปแล้ว เก้า คะแนนจากการลงสนาม สี่ นัด และถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะ แอล เอ เอส เคลิน ทีมผู้มาเยือนได้สำเร็จในเกมนัดนี้แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปในทันทีในฐานะทีมแชมป์กลุ่มโดยไม่ต้องไปกังวลกับเกมนัดที่เหลือซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ต้องการให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะในเกมนี้ให้ได้เพราะเมื่อทีมผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็จะได้กลับมาโฟกัสเฉพาะแค่เกมพรีเมียร์ลีกที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางลิเวอร์พูลอีโคโดยเขากล่าวว่าผมอยากเห็นเกมฟุตบอลยุโรปนัดนี้ของลิเวอร์พูลเป็นเกมที่พิเศษเราต้องทำให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนยุโรปที่แท้จริงที่สนามแอนฟิลด์ผมรู้ดีว่าทีม แอล เอ เอส เคลินมาที่นี่เพื่อผลการแข่งขันที่แท้จริงพวกเขาคงจะต่อสู้กับทีมของเราอย่างเต็มที่เต็มความสามารถดังนั้นทีมของเราจำเป็นจะต้องมีสมาธิกับเกมในนัดนี้และไม่ประมาทคู่แข่งว่าพวกเขาจะเป็นทีมอันดับที่สี่ของตารางคะแนนก็ตามดังนั้นผมจึงอยากเห็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้ามาชมเกมในสนามนัดนี้ให้ได้มากที่สุดและช่วยกันส่งเสียงเชียร์เพื่อของขวัญของผู้มาเยือนและถ้าหากเป็นแบบนั้นได้จริงๆแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมของเราแน่นอนว่าผมรู้ว่าเกมนี้มันก็จะต้องเป็นเกมที่บ้าคลั่งอย่างแน่นอนเพราะ แอล เอ เอส เคลินมาเยือนเราก็เพราะต้องการได้คะแนนไปจากเราในเกมในนัดนี้พวกเขาไม่มีอะไรที่จะเสียดังนั้นทีมแบบนี้จึงเป็นทีมที่น่ากลัวและเรามีหน้าที่เพียงแค่ตอบแทนความทุ่มเทของพวกเขาด้วยการทุ่มเทกลับไปให้มากกว่าเดิมเราต้องการเป็นผู้ชนะเราต้องการการันตีการผ่านเข้ารอบเราต้องการเป็นผู้ชนะและผมหวังว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากในสนามจะอยู่เคียงข้างเรา ดังนั้นพวกคุณในฐานะกองเชียร์มีหน้าที่เข้ามาชมเกมในสนามและส่งเสียงเชียร์ให้ได้มากที่สุดและผมเชื่อว่านักเตะของเราทุกคนจะเล่นกันแบบถวายชีวิตสำหรับเกมในนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับ จอห์นบันตั้งคำถามเรื่องใช้เทนต์ยืนมิดฟิลด์ จอห์นบันตำนานกองกลางของสโมสรลิเวอร์พูลได้ตั้งคำถามเรื่องการใช้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ให้ยืนไปเป็นกองกลางโดยมองว่าตำแหน่งแบ็คขวาคือพื้นที่ที่ดีที่สุดแล้ว แข้งในวัย ยี่สิบห้า ปีถูกจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์อยู่บ่อยครั้งในช่วงหลังกับหงส์แดงลิเวอร์พูลรวมไปถึงในนามทีมชาติอังกฤษที่ทางแกเร็ธ เซาเกต ก็มีการทดลองใช้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยืนในตำแหน่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทางด้านจอห์นบานมองว่าแบ็คขวาก็ยังคงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขานะครับ ผมยังคงเชื่อว่าเทนต์มีประสิทธิภาพมากกว่าเมื่อเล่นเป็นแบ็คขวา จอห์นบานกล่าวเมื่อคุณมองดูลูกเปิดที่เขาทำได้และการคุกคามประตูที่เขาสร้างขึ้นใส่คู่แข่งจากตำแหน่งแบ็คขวาดูสิเมื่อเขาขยับเข้ามาเป็นกองกลางเข้าใจบอลดีๆ สองถึงสาม ครั้งขึ้นหน้าและมีลูกเปิดเข้ากรอบเขตโทษที่ยอดเยี่ยมแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการคุณภาพแบบนั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในซีซั่นนี้เมื่อดูจากนักเตะที่เสริมเข้ามามันไม่ได้จำเป็นแล้วก็เสียก็คือถ้าคุณไม่ครองบอลมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเทนที่จะถอยลงกลับไปในตำแหน่งเดิมทันเซนเตอร์ถูกทางออกไปพื้นที่ทางขวาและเราอาจโดนเล่นงานได้อาร์เซนอลทำแบบนั้นกับชินเจนสโกและซิตี้ก็ทำแบบนั้นกับจอห์นสโตนและลูอิสเพราะพวกเขาไม่เสียบอลลิเวอร์พูลยังต้องแก้ไขเรื่องนั้นอยู่ ช่วยทีมได้ดีเจอร์เก้นคล็อปลั่นแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นคอสตาสซามิกัส เขารู้ตัวเองดีเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุว่าแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของคอสตาสซามิกัสพร้อมบอกว่าแข้งชาวกรีกสามารถช่วยทีมได้ดีในหลายด้านอย่างเช่นลูกครอสกับลูกเซตพีซ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรแข่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าเขาพอใจกับผลงานโดยรวมของคอสตาสซามิกัสแบ็กซ้ายชาวกรีก ลิเวอร์พูลครับจำเป็นต้องใช้งานดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ในช่วงหลายนัดที่ผ่านมาหลังจากแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่จนต้องพักรักษาตัวระยะหนึ่งซึ่งในช่วงแรกๆซิมิกาสก็ยังดูเล่นแบบติดๆขัดๆอยู่บ้างก่อนที่จะเริ่มต้นทำผลงานได้ดี เจอร์เก้นเปิดเผยครับว่าแน่นอนว่าคอตตี้จำเป็นจะต้องมีช่วงปรับตัวเพื่อทำให้ตัวเองนั้นมีจังหวะการเล่นที่ดีมันไม่ใช่ว่าเขามีฟอร์มเปรี้ยงป้างแบบไร้ที่ตินับตั้งแต่ที่ได้รับโอกาสแต่เขาก็รู้ตัวเองดีและมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับนักเตะที่รอโอกาสที่จะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณคิดแค่ว่าเพราะได้ลงเล่นติดๆกันแล้วตัวเองจะมีผลงานที่ดีขึ้นแบบทันทีแล้วนะก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่ตอนนี้เขาทำได้ดีขึ้นแล้วในช่วงสองเกมหลังสุดเขาทำได้ดีมากๆส่วนเกมช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเราเห็นกันแล้วว่าเกมมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนหลังจากที่เขาช่วยทำให้เราได้ประตูเขามีส่วนร่วมกับประตูของดิโก้โชตัสเช่นกันและเล่นได้มั่นคงขึ้นเขารู้ดีว่าถ้าเขาเล่นได้มั่นคงแล้วนั้นเขาสามารถจะสร้างจังหวะการเล่นแบบสวยๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะลูกคลอสลูกเซตพีซอะไรประมาณนั้นเราต้องการสิ่งแบบนั้นก็ต้องบอกว่าผมมีความสุขมากๆกับเขา มันต้องจังสีพอมาพี่น้องมันต้องจังสี ต่อสู้เพื่อทีมโคดี้กักโปยืนยันเขาพร้อมแล้วนะครับที่จะต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับดาร์วินนูเยสแต่ก็พร้อมที่จะพัฒนาในการเล่นในตำแหน่งกองหน้าหรือกองกลางก็ตามเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลเลยแหละครับที่จะเห็นการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงนะครับภายในทีมลิเวอร์พูลซึ่งก็ดูเหมือนว่าเวลาที่กักโปลงเล่นนะครับเขาก็ได้ลงเล่นในแนวรุกได้หลากหลายตำแหน่ง คือเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งเลยเดี๋ยวล่าสุดเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก่อนเกมเจอกับทางด้านของ แอล เอ เอส กลินโดยก็บอกว่าผมคิดว่านูเยสกำลังทำงานได้ดีมันก็คือการแข่งขันกันเองแต่เราก็ต้องต่อสู้กันพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อเป็นผู้เล่นที่เราสามารถเป็นได้และช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ แน่นอนว่าผมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกองหน้ากองกลางและปีกซ้ายผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่านี้แน่นอนทุกคนอยากทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันและเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วผมคิดว่ามันกำลังไปได้ดีมันสามารถดีกว่านี้ได้มันอยู่ที่การทำงานหนักเพื่อให้เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นปีที่แล้วผมลงเล่นส่วนใหญ่ในตำแหน่งกองหน้าในฤดูกาลนี้ผมเคยเล่นเป็นทั้งกองหน้าและกองกลางด้วยผมแค่พยายามโฟกัสกับสองตำแหน่งนี้แค่ทำให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างและพยายามเป็นนักเตะที่ดีที่สุดโคดี้กักโปก็ยืนยันนะครับว่าการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับทางด้านของดาร์วินนูเยสเป็นอะไรที่ทีม ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือแง่บวกนั่นเอง รายงานล่าสุดนะครับนั่นก็คือคาร์วินแรมซี่นะครับได้ประเดิมสนามกับเปรสตันนอร์ทเอนด์แล้วเป็นที่เรียบร้อยในเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อคืนก่อนนะครับ หลังจากที่คาร์วินแรมซี่นะครับได้รับบาดเจ็บหนักนะครับพักไปนานเลยนะฮะในตำแหน่งฟูลแบ็กขวาที่เป็นยางอะไหล่ของเทนต์อาเล็กซานเดอร์โนตอนนี้ถูกปล่อยยืมตัวนะครับไปเล่นกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งก็เพิ่งได้ลงสนามเป็นนัดแรกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยแรมซี่นั้นนะครับลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังซึ่งตอนนั้นเปรสตันก็ตามหลังคู่แข่งไปถึงสามประตูต่อศูนย์แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมได้มากนักนะครับก่อนจะแพ้ไปถึง สี่ศูนย์ แต่แพ้นี้นับเป็นก้าวแรกที่ดีของคาวินแรมซี่นะครับท่านผู้ชมเพราะตัวเขาบาดเจ็บไปตั้งแต่ย้ายไปสู่เปรสตันและเพิ่งจะได้ลงเล่นนะฮะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับเผื่อเราไม่ต้องหาแบ็คขวารายใหม่นะครับโอ้โห แต่ดูในภาพนะครับโอ้โหอ้วนเชียวครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับขอแค่ไม่เจ็บเพิ่มก็ดีใจแล้วนะครับตอนซื้อมานั่นหวังว่าจะเป็นแบ็กอัพแทนเทนนะครับแต่ดันเจ็บบ่อยซะงั้นงั้นก็เอาใจช่วยแล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ดูครับร่างกายก็อ้วนกำยำเลยทีเดียวสู้ๆนะไอ้น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ